ชื่อของโอชินมาจากหนังญี่ปุ่นเรื่องโอชินสาวน้อยผู้อดทน ผู้ก่อตั้งเนี่ยมองว่าขนมปังสอนให้อดทน ด้วยขนมปังมีจังหวะเวลาที่เหมาะสม จนปัจจุบันเนี่ยมีสาขากว่า สี่สิบ สาขาทั่วประเทศ เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้ของโอชินเบเกอรี่เจ้าดังจากเชียงใหม่ โอชินคือเบเกอรี่เจ้าดังจากเชียงใหม่เจ้าของเมนูฮิตใน TikTok อย่างพายมะพร้าวไปจนถึงขนมปังนมสดขายที่แรกที่ตลาดน้ำอโยธยา ผู้ที่ปลุกปั้นโอชินให้เป็นที่รู้จักก็คือคุณโอจำนงจิตแซ่ลิ้วและคุณดอมสมคิดแก้วผัด แรกเริ่มเนี่ยครอบครัวของดอมทำธุรกิจขนมอบมาได้ราว สอง ปีก่อนที่จะมาเยี่ยมเยือนเชียงใหม่และเห็นว่าตลาดเบเกอรี่ในเชียงใหม่มีโอกาสเติบโต ส่วนโอเนี่ยเคยเป็นล่ามภาษาจีนที่รักการทำขนมเป็นชีวิตจิตใจ จนถึงจุดหนึ่งรู้สึกอิ่มตัวกับการทำงาน จึงเลือกเดินทางกลับจากประเทศจีนมาอยู่เชียงใหม่และคิดจะเปิดร้านขายขนมของตัวเอง สาขาแรกในเชียงใหม่เปิดที่ตลาดเมืองใหม่ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มแรกกลุ่มลูกค้าหลักเป็นคนวัยทำงานและพ่อค้าแม่ค้า โอเผยว่าวันแรกเนี่ยขายได้เพียง สี่ร้อย บาท แต่ด้วยสินค้าของโอชินไม่สามารถเก็บไว้ได้นาน เธอจึงเลือกที่จะแจกจ่ายให้กับคนแถวนั้น เมื่อคนในละแวกนั้นได้ชิมรสชาติของโอชิน ก็ได้ทำให้โอชินเป็นที่รู้จักตั้งแต่นั้น ปัจจุบันโอชินมีขนมปังหลากหลายแบบ ทั้งยังมีคุกกี้และสินค้าอื่นๆ ที่มีอายุนานกว่า และเก็บรักษาง่ายกว่า ส่วนใครที่เคยลองโอชินแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าชอบรสไหนหรือชอบเมนูไหนเป็นพิเศษ